สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆอยู่กับคุณครูแอร์อีกแล้วนะคะ อยู่ในหน่วยปฐมนิเทศเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้คุณครูแอร์จะพาเด็กๆไปเดินดูสถานที่ต่างๆในโรงเรียน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สถานที่แรกที่จะพาเด็กๆไปรู้จักนั่นก็คือห้องเรียนค่ะ ที่ห้องเรียนของเราเราจะทำกิจกรรมต่างๆมากมาย มีแต่กิจกรรมสนุกๆทั้งนั้นเลยค่ะ และเราก็ต้องอยู่แบบเว้นระยะห่างด้วยนะคะ สถานที่ต่อไปที่จะให้เด็กๆได้รู้จักนั่นก็คือห้องน้ำค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำของเด็กผู้หญิงค่ะ ของเด็กผู้ชายจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อออกจากห้องน้ำมาเด็กๆอย่าลืมล้างมือกันด้วยนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ ภาพมุมสูงของอาคารเรียนค่ะ ภาพนี้คุณครูถ่ายจากบนท้องฟ้าเลยนะ โรงเรียนของเรามีอาคารเรียนสามอาคารนะคะ อาคารที่หนึ่ง อาคารสอง และอาคารสามค่ะ ในแต่ละอาคารจะมีห้องเรียนทั้งของน้องอนุบาลและพี่ประถมค่ะ สถานที่นี้คือ สนามเด็กเล่นค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เด็กๆทุกคนชอบมาก แต่ในสถานการณ์แบบนี้ ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สนามเด็กเล่นจึงงดให้บริการชั่วคราวค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่เด็กจะต้องรู้จัก นั่นก็คือโรงอาหารค่ะ ที่โรงอาหารนั้นเราจะบริการอาหารเช้าและอาหารกลางวันฟรีสำหรับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ และที่โรงอาหารของเรานี้ก็จะมีฉากกั้นด้วยค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะกระเด็นมาโดนเรานะคะ และที่โรงอาหารของเราก็มีจุดบริการล้างมือให้เด็กๆอีกด้วย ในภาพนี้คือการรับประทานอาหารของเด็กๆก่อนที่จะมีโรคระบาดค่ะ เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารเอง ยกถาดเอง และเก็บถาดเองค่ะ คุณครูก็เลยจะขอทบทวนเรื่องการจับช้อนจับส้อมในการรับประทานอาหารค่ะ คุณครูขออนุญาตตัดภาพจากโรงอาหารของโรงเรียนมาที่โต๊ะกินข้าวบ้านคุณครูแอร์นะคะ คุณครูจะสมมุติว่าจานข้าวเนี่ยคือถาดข้าวของเด็กๆนะคะ และในการจับช้อนและส้อมนั้นเราจะจับช้อนมือขวา และส้อมมือซ้ายค่ะ แต่ในเด็กบางคนที่ถนัดมือซ้าย เด็กคนนั้นก็จะใช้มือซ้ายจับช้อนค่ะ ซึ่งไม่เป็นไรเลยนะคะ เด็กๆใช้มือที่ถนัดนั่นเองจับช้อน และอีกมือหนึ่งจับส้อมค่ะ เราจะไม่ใช้ช้อนและส้อมเคาะเล่นเป็นเด็ดขาดเลยค่ะ ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ จับช้อนและใช้ช้อนตักข้าว ส้อมช่วยเกลี่ยข้าวเข้าไปในช้อน แล้วเราก็นำข้าวเข้าปากเลยค่ะ เวลาที่เราเคี้ยวอาหาร เราจะไม่คุยหรือเคี้ยวอาหารเสียงดังนะคะ เมื่อเราทานข้าวอิ่มแล้ว เราก็รวบช้อนให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็นำจานข้าวหรือถาดอาหารของเราเนี่ยไปเก็บในที่ที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะ เด็กๆสามารถฝึกได้ที่บ้านเลยค่ะ
ยิ่งดูสถานที่ต่างๆในโรงเรียนแล้ว ก็ยิ่งคิดถึงโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนอยากมาโรงเรียนแล้วแหละแควรู้ แต่สิ่งสำคัญที่จะลืมไม่ได้เลยเวลามาโรงเรียน นั่นก็คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วแมสค่ะ มีไว้สำหรับปิด นี่ปิดจมูกและปากของเราเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรา และสิ่งที่ลืมไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือ นี่ค่ะ เจลล้างมือค่ะ นี่ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนไม่ว่าจะที่โรงเรียนหรือที่ไหนก็ตาม เด็กๆจะต้องไม่ลืม ใส่แมส ล้างมือและเว้นระยะห่างนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ พบกันคราวหน้าค่ะ